สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FALIM อีกแล้วนะคะ ก็คือเราห่างหายไปนานแบบนานมากประมาณปีกว่าได้แล้วนะคะ อัปเดตสถานการณ์ก่อนก็คือว่าตั้งแต่ปี หกสาม เดือนมกรานะคะ ฟิล์มก็แบบไม่ได้กลับจีนอีกเลย แล้วพอไม่ไม่ได้กลับอะเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแบบให้คนดูแบบดูดี เพราะเราไม่ได้อยู่จีนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอ่ะงั้นมาทำคลิปแบบ Q and A ที่คนถามกันดีกว่า เพราะว่าหลังจากที่เราแบบไม่ได้ลงคลิปมานานอะแต่ทุกคนก็ยังแบบเข้ามาถามอยู่ว่าไปเรียนจีนได้ยังไงนู่นนั่นนี่นะคะ วันนี้ก็เลยจะแบบมาตอบคำถามดีกว่านะคะทำเป็นแบบคลิปสั้นๆตอบคำถามให้ทุกคนดู เอ่อไม่ได้กลับไปเรียนจีนค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรก ก็ไม่ได้กลับไปเรียนจีน แล้วก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน แล้วก็ช่วยงานที่บ้านด้วย เออ ก็เลยแบบว่ายุ่งนิดนึงเนาะ ก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดู
เองไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ ถ้าพูดถึงว่าไปเรียนจีนได้ยังไง ไปเองไหม ก็คือไปเอง ก็คือทุนตัวเองไง แต่ว่าถ้าไปแบบมีคนพาไปไหม มีเอเจนซี่ไหม ก็คือไปกับเอเจนซี่นะคะ ชื่อว่า befriend education นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่าง ก็คือติดต่อพี่เขาไปได้เลย พี่เขาแบบให้คำปรึกษาดีมากๆ ไปเรียนจีนได้ยังไง ก็คือว่าเราเรียนศิลป์ภาษาจีนมาแล้วใช่ไหมคะ พอเราเรียนปุ๊บอะเรารู้สึกว่าแบบเรารักภาษาจีนอะก็เลยอยากต่อยอด ก็เลยไปเรียนที่จีน ค่าเทอมของที่ฮาร์บินคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาจีนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น หยวน หรือว่าถ้าตีเป็นเลขกลมๆเลยก็คือ หนึ่งแสน บาทค่ะ ของไทย ต่อปีนะคะ ไม่ใช่ต่อเทอม เพราะว่าเขาจ่ายเป็นรายปีเนาะ จ่ายทุกเดือนกันยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าหอก็จะจ่ายเป็นปีหรือจ่ายเป็นเดือนก็ได้ ตกปีละ เจ็ดพันสองร้อย หยวน หรือว่าคิดเป็นเดือนก็เดือนละ หกร้อย หยวนประมาณ สามพัน บาทค่ะ ห้องน้ำจริงๆจะบอกว่าถ้าเมื่อก่อนที่ทุกคนเคยไปที่จีนน่ะ ห้องน้ำเขาจะไม่ดีมากๆเลยเนาะ ก็คือตอนนี้ถามว่าปรับปรุงแล้วไหม ก็คือเขาปรับปรุงมาดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะทุกคน ก็คือถ้าตามห้างหรือว่าตามมหาลัยอ่ะ เอาจริงๆมันก็เข้าได้อ่ะ เออ ถ้าเป็นตามพวกสาธารณะจ๋าๆหรือว่าชนบทอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำว่าอย่าเข้าเลยดีกว่า <laughs> อืม คือใช้จริงๆประมาณ หมื่นห้าพัน แต่ก็มีเพื่อนฟิล์มบางคนที่เขาได้น้อยกว่า หมื่นห้าพัน เขาก็ใช้พอประมาณ หมื่นสองพัน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน แล้วกัน ใช้แบบพอดีพอดี จริงๆเรียนไม่ยากนะ ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ แต่ขอให้อ่านพินอินเป็นน่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าอ่านพินอินเป็น ก็จะอ่านตัวจีนได้ รู้ว่าตัวจีนเนี้ยออกเสียงยังไงถูกไหมคะ ถ้าเป็นคนที่หัวช้าก็คือแนะนำให้ไปทบทวนนิดนึง เพราะว่าเขาเรียนเร็วมาก อืม หนาวสุดที่เคยเจอประมาณลบยี่สิบองศาบวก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  แต่คือตามพยากรณ์ของ iPhone อ่ะ เขาจะมีเขียนอุณหภูมิไว้ว่าลบเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ สมมติว่ามันลบแค่ยี่สิบ แต่มัน feel like ลบสามสิบ อย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าตามอุณหภูมิเลยก็มาลบยี่สิบบวกบวกไป อาหารจีน จริงๆก็คือชอบอาหารจีน แล้วตอนนี้อยากกินมากๆ เพราะว่าตอนแรกอะไม่ชินเลยกับอาหารจีน เพราะว่ามันเลี่ยน เลี่ยนแบบ เอ้ยกินไม่ได้อะ เออ แบบไปสามวันแรกนะทุกคน น้ำหนักลด แต่หลังจากนั้นปุ๊บ พอปรับตัวได้ปุ๊บ ก็ขึ้นมาประมาณห้าโล อืม เป็นพี่อะ พี่ไปจีนอะ เพราะว่าก็คือชอบจีนมากกว่า อยู่ไทยไปก็คือเจอสังคมเดิมๆ เจอเพื่อนคนไทยเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราแบบอยากไปเจออะไรใหม่ๆ ไปเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ไปเจอเพื่อนใหม่ๆ หรือว่าอยากรู้จักคนใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็ไปจีนดีกว่า อืม ก็เลยแนะนำว่าไปจีน อีกอย่างหนึ่งก็คือเรียนมหาลัยที่ไทยอ่ะ ต้องใส่ชุดนักศึกษา ซึ่งไม่เอาอ่ะ ไม่อยากใส่ เออ ถ้าไปจีนก็คือฟรีดอม ใส่อะไรก็ได้ อ๋อ แล้วก็ขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติว่าใครอยากไปเรียนจีน แล้วแบบ เอ้ย มันต้องโหลดแอปอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้ แนะนำเลย หนึ่ง วี พี เอ็น คืออย่างที่รู้กันดีว่าจีนอ่ะ เขาบล็อกทุกอย่าง ไอ จี ไลน์ Facebook Google คือบล็อกทุกอย่าง ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีก็คือแอป วี พี เอ็น เพื่อที่จะแบบว่าเล่น ไลน์ ได้ เล่น ไอ จี ได้ เล่น Facebook ได้ เล่น YouTube ได้ ประมาณนี้ อันที่สอง WeChat ละกัน เพราะบางทีอ่ะ วี พี เอ็น เราไม่ดี พอ วี พี เอ็น ไม่ดีปุ๊บ คุยกับพ่อแม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำให้พ่อแม่โหลด WeChat มาด้วย แล้วเราก็คุยกับพ่อแม่ใน WeChat ก็จะสะดวกกว่า แอปดิก อืม แอปดิกนี่ก็สำคัญมาก เพราะว่าคำศัพท์ไหนเราไม่รู้หรือว่ามันมันช่วยเรื่องในการเรียนได้เยอะมากอะแอปดิกที่พี่แนะนำเลยก็คือต้าเซียงกับหลิวเหลียน ต้าเซียงกับหลิวเหลียนเนี่ยจะคล้ายกันมาก แต่ว่าหลิวเหลียนน่ะจะมีคำศัพท์มากกว่า แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆว่าคำศัพท์อะสมมติว่าคำนี้เป็นคำกริยาคำนี้เป็นคำนามก็คือหลิวเหลียนน่ะจะมีบอกว่าคำเนี้ยเป็นคำอะไรอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีตัวอย่างประโยคให้ดูด้วย ซึ่งพี่ว่ามันครบครันกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าอะไรเงี้ย ก็ลองไปเลือกใช้ดูก็คือดีทั้งสองแอป เถาเป่าอันนี้สำคัญมากทุกคนจะต้องมี เพราะว่ามันคือแอปซื้อของออนไลน์จีนที่แบบใหญ่มากๆ มีทุกอย่างแบบมีทุกอย่างจริงเคย search หาปลาปีรันย่าก็มีนะ
เวอร์อันเนี้ยเวอร์
จริงๆมันมีจริงๆมันมีจริงๆเธอมันขายด้วยประเด็นอะ
<laughs> เออโอเค
เออมันมีทุกอย่างจริงๆคือฟิล์มอะไปจีนบ่อยก็จะก็จะรู้เถาเป่าเนี่ยมานานแล้วเราก็จะสั่งของเถาเป่าตลอดอะไรอย่างเงี้ยและทีนี้เพื่อนที่เขาเพิ่งมาจีนอะเขามาบอกว่า สั่งแรงหนาอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมาคือเพื่อนสั่งแซงไปแล้วอะ ไวไม้หรือว่า Delivery นะคะเป็นแอป Delivery อาหารยาหรือว่าพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีครบแนะนำก็คือมีสองแอปที่ดังๆของจีนก็จะเป็นเออร์เลเมอร์กับเหมยถวนไวไม้ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคำถามคร่าวๆที่แบบทุกคนถามมาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมารวบรวมให้ในคลิปเดียวอืมหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะช่วงนี้โควิดที่ไทยก็แรงมากก็ดูแลตัวเองกันด้วยแล้วก็อย่าอย่ากัดตกอืม
ผ่านไปด้วยกัน
อืมเราจะผ่านไปด้วยกัน
จีนรอเราอยู่
รอกลับจีนอยู่เหมือนกัน <laughs> อืมบาย